สวัสดีครับ ชาวราศีกุม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุม สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมในช่วงของเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก เป็นในช่วงของความรักความสัมพันธ์นะครับ แบบเต็มๆคลิป ก็จะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการเดินดวงดาวนะครับ ในเรื่องของการพยากรณ์ในคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะใช้อิทธิพลของไพ่พยากรณ์และดวงดาวนะครับ ในการประกอบกัน ในช่วงของเดือนนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมดาวประจำตัวของชาวราศีกุมนั้นคือดาวราหูนะครับ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะ ก็จะเป็นในเรือน ปทินนากโชคนะครับ ที่ดาวราหูนั้นได้สถิตอยู่ เป็นตำแหน่งที่ดี และเป็นตำแหน่งที่อยู่ในเรือนปุตตะ คืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าดาวราหูเนี่ยเป็นดาวที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าเอาแต่ใจนะครับ หรือว่าอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนิดนึง เพราะว่าดาวราหูเป็นธาตุลม และไปสถิตราศีเมถุนเป็นธาตุลมเหมือนกัน และอยู่ในเรือนปุตตะคือเรือนภาวะอารมณ์ ทั้งหมดทั้งมวลมันคือในเรื่องของภาวะอารมณ์ทั้งหมดนะครับ คือที่ผมพูดคือไม่ได้หมายความว่าชาวราศีเอ่อผมไม่ได้พูดว่าใครเป็นคนใช้อารมณ์ แต่หมายความว่าให้ระวังเรื่องอารมณ์นะครับ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนี้ แต่ในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะ อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้งไปนิดนึง เพราะดาวประจำตัวไปอยู่ใช่ไหมครับ และเล็งกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตรกัน เขาเรียกว่าเสริมให้ดาวราหูนั้นมีกำลังมากขึ้นอีก ทำให้คุณค่อนข้างเป็นคนแบบแรงหรือมานะทิฐินิดนึงนะครับ อันนี้คือเราต้องระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับ อิทธิพลของ ดาวพฤหัสบดีนั้นเล็งดาวราหูอาจจะสะกดข่มในเรื่องของภาวะอารมณ์ในเรื่องของเขาเรียกว่าสตินะครับ หรือว่าในเรื่องของ การฉุดรั้งในเรื่องของความคิดของตัวคุณเองได้เหมือนกัน พยายามใช้สติให้มากนะครับสำหรับชาวราศีกุม อิทธิพลของดาวพุธกับดาวศุกร์นะครับ โคจรกุมกับลัคนาในช่วงของต้นเดือน ก็จะทำให้มีในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะครับ หรือมีคนเข้าหาคุณเยอะมีความรักความสุขที่ดี และดาวศุกร์นั้นจะเคลื่อนไปที่ราศี กุมอ่ะขอโทษครับเป็นราศีมีนนะครับ ในช่วงของปลายเดือน ส่วนดาวพุธก็จะเสริฐไปที่ราศี มีน แล้วก็ราศีเมษเลยนะครับสามราศีเลยทีเดียว ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เมนหลัก Energy ของตัวคุณนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับคือดาวแห่งคู่ของคนรักของตัวคุณนั้น โคจรในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับ อยู่ที่ราศีมีน เป็นภพเรือนการเงิน และก็จะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนสาชะในช่วงของกลางเดือนและปลายเดือน ก็จะมีการติดต่อการสื่อสารกันมากขึ้น หรือมีคนเข้าหา หรือมีการได้พบปะเพื่อนพ้อง กันมากขึ้นนะครับ หรือว่ามีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสารไปไปมาๆกันมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูไพ่เมนหลัก Energy ของตัวคุณนั้นได้ The Strength นะครับ The Strength เนี่ยถึงบอกว่าตัวตนของตัวคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีภาวะอารมณ์หรือการเอาแต่ใจหน่อย และดาวราหูนั้นเล็งกับดาวเสาร์นะครับ อย่างที่บอกว่า คุณอาจจะต้องระมัดระวังหรือการสะกดข่มอารมณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่า The Strength เนี่ยคือเป็นผู้หญิงที่แกร่ง โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลย เพราะคุณอาจจะไปสะกดข่มผู้ชายมากจนเกินไป เพราะไพ่มันเตือนขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะ เพราะไพ่มันเตือนขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะอ่านตามไพ่นะนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะแบบเอาแต่ใจมากเกินไปหน่อย หรือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเกินไป หรือไม่ฟังเหตุผล เราอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้หน่อย เพราะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าหมายความว่ามี King of Wands เกิดขึ้นด้วย King of Wands หมายความว่าคู่ของคุณก็ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่ เพราะอิทธิพลของดาวคู่ของตัวคุณนั้นโคจรอยู่ในเรือน การเงินเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุขนะครับ หมายความว่าเขาก็เหมือนกับ มีอารมณ์ที่ต่อต้านกับตัวคุณเหมือนกัน คือในช่วงของเดือนนี้คือต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีภาวะอารมณ์ความขัดแย้งกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดได้บ้าง คือจริงๆมันก็อาจจะเกิดเป็นตัวเรานี่แหละเป็นต้นเหตุก่อนนะครับ แล้วคู่ก็จะร้อนขึ้นแล้วก็จะใช้อำนาจเกินกว่าสิ่งที่มันจะเป็นก็คือสะกดข่มกัน เพราะผู้ชายนั้นก็จะได้ในช่วงของปลายเดือนดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่เรือนราศี เมษนะครับ เป็นมหาอุด คือหมายความว่าเขาก็เป็นสุดยอดขุนพลที่ไม่ยอมเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ควรที่จะมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องยอมเกิดขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันมี The Tower มาบอกด้วยนะ ระวังการปะทะกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงหรือพังทลายเกิดขึ้น อืม แล้วสุดท้ายใครที่ต้องมาเจ็บช้ำหรือต้องมาแบบมาแบกรับกับภาระปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราสะกดข่มใจไม่ไหวหรืออยู่แล้วมันเห็นเป็นเหมือนเสี้ยนที่ตำ ทิ่มแทงกัน เราควรที่จะออกไปหรือหลับตาข้างหนึ่งนะครับ เนาะ คือเราก็ควรจะแบบปลีกวิเวกไปอย่าไปยึดติดกับคู่ของคนรักมากจนเกินไป เพราะมีไพ่ The Hermit เกิดขึ้น The Hermit เนี่ยหมายความว่าเราควรที่จะเงียบ เราควรที่จะอยู่เฉยๆบ้าง อย่าคิดที่จะทำอะไรที่มันรุนแรง อย่าคิดที่จะทำอะไรแบบการใช้อารมณ์ เพราะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเงียบ ถ้าเกิดไม่เงียบก็อาจจะไม่จบกันถูกไหมครับ อันนี้คือเราต้องระมัดระวังเนาะ คือถามว่าแล้วเดือนนี้มันจะมีไพ่มันจะมีอะไรที่มันดีไหม มันยังมีไพ่ที่ดีเกิดขึ้นนะครับ สามสี่ ใบนี้ แต่อันนี้คือตัวตนคุณได้ไพ่ The Strength แล้ว ยังไงก็ต้องอธิบายในเรื่องของผลที่มันอาจจะเกิดผลเสียก่อนเพื่อเป็นทางเตือนให้กับตัวคุณนะครับ คือคุณอาจจะต้องไตร่ตรองต้องคิดต้องวางแผนกับทุกสิ่งทุกอย่างก่อนว่า ถ้าเราแบบ แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าใส่ใส่ใส่ไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะพังทลายเกิดขึ้นอย่างที่บอกไป หรือเราอาจจะทำให้กดดันคู่จนเขานั้นต้องไป เดินทางไปอีกทางหนึ่ง เช่นเขาอาจจะไปมีคนอื่นก็ได้ เพราะมี The Devil เกิดขึ้น นะครับ อาจจะมี The Devil เกิดขึ้นด้วย เพราะดาวอาทิตย์นั้นก็คือดาวคู่ครองของคุณนั้นจะโคจรไปกุมกับ ดาวพุธ นะครับ ที่อยู่ในเรือน มรณะ และไปสถิตในเรือน สหัชชะ คืออาจจะมีคนเข้าหาตัวเขาด้วย และเขาก็อาจจะไปมีอีกคนหนึ่งก็ได้ เพราะเขาอาจจะ รู้สึกเหมือนกับว่า อยู่กับคุณแล้วร้อนแรง อยู่กับคุณแล้วเหนื่อย อยู่กับคนแล้วแบบว่า มันไม่โอเคนะครับ คือสัญชาตญาณโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ สัญชาตญาณของผู้ชายคือ ถ้าเกิดสมมติคุณสะกดข่มคู่มากเกินไปเนี่ย เขาจะอยู่กับคุณเฉพาะเฉพาะ ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น สุดท้ายเขาก็จะไปมีอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะมีเดวิลเกิดขึ้นแล้ว มันมีความรักความเสน่หา มันมีในเรื่องของคู่ครองคนรักของคุณนั้นจะไปติดต่อสานสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากผลักไสเขาไป เราควรที่จะระงับอารมณ์ก่อนนะครับอืม ประมาณนี้ นี่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของความถูกต้องว่าใครถูกใครผิด แต่เราพูดถึงในเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับ ประมาณนี้เนาะ คือมันก็เป็นเหล็กเป็นแบบเหตุและผลนะครับ เข้าใจว่าบางทีเขาอาจจะทำในสิ่งที่คุณนั้นเกินกว่าที่อารมณ์จะ ต้านรับอยู่ หรือว่าเราอาจจะต้องมีโมโหฉุนเฉียวใจ หรือมีอาจเรื่องแบบต้องแบบว่าต้องให้เราต้องคิดต้องเครียดมากเป็นพิเศษเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่มีใคร มีจุดกึ่งกลางทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพังลงไป เพราะผมอ่านตามไพ่คือไพ่บอกว่าตัวตนของคุณได้สเตนนะครับ อืม ก็อ่านตามนั้นแหละ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ อาจจะมีคนรอคอยคนรักคู่ครอง อันนี้คืออีกกรณีหนึ่งคือ คุณอาจจะรอคอยคนรักคู่ของคนรักว่าคู่ครองคนรักของคุณนั้นอาจจะหายไปในอดีตค่อนข้างนานพอสมควรละ แต่มันไม่ได้ข่าวข่าวหรืออาจจะส่องเฟซส่องไลน์นะครับ ส่องอะไรแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่ามัน ไม่เจออะไรเลยนะครับ ถูกปิดกั้น ถูกพันธนาการ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความว่างเปล่าในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้น เจอในตอนนี้นะครับสำหรับบางคนที่อาจจะเป็นโสดก็ได้ประมาณนี้ นะครับหรืออาจจะไม่โสดแต่ว่ามันแยกแยกจากจากคู่แต่ว่าในสถานะของความชัดเจนมันไม่สำมันไม่ไม่ชัดเจนแล้วอะไรเงี้ยนะครับคุณได้แต่ส่องว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าแต่ถามว่ามีไหมมันก็มีโอกาสที่จะเขาจะมีคนอื่นนะเพราะว่ามี The Devil หมายความว่าเขาอาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะไงคุณได้แต่รอคอยเขานะครับมี Seven of Pentacles เกิดขึ้น แต่การรอคอยเนี้ยมันอาจจะมีผลนะครับถ้าเกิดคุณสะกดข่มอารมณ์หรือคุณไม่ไปอะไรมากมายเนี่ยหรือแค่รอเขากลับมาแบบ เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะรอคอยแบบเงียบๆรอคอยแบบไม่มีอะไรที่ไปแบบสร้างคลื่นใต้น้ำที่อาจจะเกิดผลกระทบหรือคุณอาจจะค่อยๆคิดค่อยๆทำหรือค่อยๆไตร่ตรองกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมี Page of Cups เกิดขึ้นหมายความว่าค่อยๆประคับประคองไป นะครับอันนี้คือปลูกต้นรักเราก็รอคอยต้นรักนั้นเจริญเติบโตให้การรดน้ำพรวนดินก็คือหมายถึงว่ารอคอยอย่างมีสติรอคอยแบบมีความหวังพิจารณาไตร่ตรองกับความคิดกับสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตที่เราผิดพลาดกันมาเราทำอะไรไม่ดีเราทำอะไรที่ไม่ควรหรือเราทำอะไรที่มันไม่โอเคเราก็ค่อยๆรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมีผลที่ดีเกิดขึ้นและมี Page of Cups มาบอกว่า ขอให้คุณนั้นอดทนและรอคอยและก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรโฟกัสในหนึ่งเดียวนะครับหรือประมาณเนี้ยถึงจะมีใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งไป คบหาดูใจกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือไม่ถึงกับว่าอยากให้ปิดหรอกแต่ว่าอยากให้ค่อยๆดูกันก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะ Page of Cups คือการค่อยๆดูกันไปก่อนสำหรับใครที่จะมีคนใหม่นะครับหรือใครที่จะรอคนใหม่ก็เออรอคนเก่าก็ค่อยๆรอไปก่อนเพราะว่า ไพ่อาจจะยังไม่ได้บอกว่ามีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักแต่เขาบอกว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะค่อยๆมีผลที่ดีต่อกันในอนาคตข้างหน้านะครับประมาณนี้เนาะ ในช่วงของเดือนนี้นะครับใครที่โสดอาจจะได้ติดต่อสานสัมพันธ์กับคนธาตุไฟ Nine of Pentacles และคนธาตุดินก็คือ อ่า Nine of Pentacles กับ Nine of Wands Nine of Wands คือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและ King of Pentacles คือ Nine of Pentacles นะครับขอโทษครับ Nine of Wands และ Nine of Pentacles ก็คือ อ่า บุรุษหนุ่มนะครับถือไม้แล้วก็เป็นบุรุษหนุ่มถือเหรียญก็หมายความว่าคุณมีโอกาสที่ได้สานสัมพันธ์หรือมีคนมาติดต่อมาชอบคุณมาออกตัวแรงกับตัวคุณสำหรับใครที่โสดก็ได้เพราะมันมี The Devil คือมีเสน่ห์นะครับและค่อนข้างถูกตาต้องใจกับตัวคุณด้วย Devil คือการมีเสน่ห์ที่ถูกตาต้องใจกันหรือมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะครับหมายความว่าอาจจะมีคนธาตุดินและคนธาตุไฟธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูนะครับที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณก็จะมาจีบคุณมาออกตัวแรงกับคุณหรือมาชอบคุณแต่อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งตกลงปรงใจค่อยๆดูก่อนนะครับค่อยๆประคับประคองไปและทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแต่ถามว่าเขามีโอกาสเป็นคู่ของคุณไหม มี The Lover เกิดขึ้นนะครับ The Lover เนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นคู่แท้แต่มีโอกาสเป็นคู่คุณ หรือ คนที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์แล้วก็จะมาคอยรัก คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันในช่วงของประมาณเดือนกุมภาคือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ ก็เป็นได้ แต่ เฉลียวใจนิดนึงดูด้วยนะครับ เป็นคนที่ถูกตาต้องใจแต่เป็นคู่ซ้อนหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเป็นคู่ซ้อนก็เนาะรอให้เขาจบความสัมพันธ์ก่อนนะครับ รอคอยอย่างมีสติ รอคอยอย่างถูกต้อง แล้วค่อยๆดู แล้วไม่ใช้อารมณ์นะครับ ประคองไปก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น และก็มีความรักความสุขความหวังที่ต่อกัน และมีโอกาสที่จะเป็นคู่กันได้นะครับสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนเมษายนนี้ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ